สวัสดีครับ ผมนายณัชพงค์ ก๋าอินตานะครับ อยู่แผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลังนะครับ ปวส 2/1นะครับ เลขที่ 13 นะครับ วันนี้จะมานำเสนอโครงการให้ความรู้เรื่องหม้อแปลงไฟฟ้า และความปลอดภัยในการใช้ไฟฟ้าในชุมชนนะครับ หลักการและเหตุผลนะครับ หลักการและเหตุผลก็ของหม้อแปลงไฟฟ้านะครับ เป็นอุปกรณ์ที่มีความสำคัญต่อระบบไฟฟ้าในชุมชนนะครับ แต่ประชากรส่วนใหญ่ยังขาดความรู้ความเข้าใจนะครับ เกี่ยวกับการทำงานของหม้อแปลงไฟฟ้านะครับ รวมถึงวิธีการป้องกันอันตรายจากการใช้ไฟฟ้าอย่างไม่ถูกต้องนะครับ ทางวิทยาลัยเทคนิคพะเยาแผนกวิชาไฟฟ้ากำลังจึงเห็นควรให้มีการจัดกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับหม้อแปลงไฟฟ้า และการใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัยเพื่อช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุจากไฟฟ้าในชุมชนนะครับ วัตถุประสงค์นะครับ เพื่อให้ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับหม้อแปลงไฟฟ้านะครับ 2นะครับ เพื่อให้ชุมชนเห็นถึงความสำคัญของระบบไฟฟ้านะครับ 3นะครับ เพื่อให้คนในชุมชนมีความปลอดภัยในการใช้ไฟฟ้านะครับ เป้าหมายนะครับ เป้าหมายเชิงปริมาณผู้บริหารจำนวน 5 คน คณะครูแผนกไฟฟ้าจำนวน 15 คน นักศึกษาจำนวน 36 คนนะครับ เชิงคุณภาพ จากการให้ความรู้เรื่องหม้อแปลงไฟฟ้านะครับ ความปลอดภัยในชุมชน ผู้เข้าร่วมมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหม้อแปลงไฟฟ้าและความสามารถในการใช้ไฟอย่างปลอดภัยนะครับ สถานที่ดำเนินการนะครับ แผนกวิชาไฟฟ้าวิทยาลัยเทคนิคพะเยานะครับ วิธีดำเนินโครงการนะครับ ขั้นตอนการเตรียมการนะครับ 1. ก็จะมีเสนอโครงการเพื่อขออนุมัติ 2. แต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงานนะครับ 3. ประชุม วางแผนและกำหนดรูปแบบนะครับ 4. จัดเตรียมอุปกรณ์และวัสดุ 5. จัดหาวิทยากรผู้บรรยายนะครับ 6. จัดเตรียมเอกสารประกอบนะครับ ขั้นตอนดำเนินงาน 1. ดำเนินการจัดกิจกรรม 2. สรุป และประเมินผลนะครับ 3. รายงานผลการดำเนินงานนะครับ ระยะเวลาดำเนินการนะครับ วันเสาร์ที่ 3 กุมภา 2569 นะครับ ก็งบประมาณแหล่งเงินทุนก็จากทางวิทยาลัยเทคนิคพะเยานะครับ ค่าใช้จ่าย ก็จะมีค่าวัสดุอุปกรณ์ 2,000 บาทนะครับ ค่าตอบแทนวิทยากร 2,500 บาท ค่าของรางวัลและเกียรติบัตร 2,000 บาทนะครับ ค่าใช้จ่ายอื่นๆ 500 บาท รวมเป็น 7,000 บาทนะครับ ผลที่คาดว่าจะได้รับนะครับ 1. ชุมชนจะได้รับความรู้เกี่ยวกับหม้อแปลงไฟฟ้ามากขึ้น 2. ลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุทางไฟฟ้านะครับ 3. คนในชุมชนจะมีความปลอดภัยในการใช้ไฟฟ้ามากขึ้นครับ การประเมินผล 1. จากคุณภาพของกิจกรรมนะครับ 2. จากความร่วมมือของสมาชิกในกลุ่มนะครับ 3. จากแบบสอบถาม 4. จากแบบสังเกตครับ ปัญหาอุปสรรคและแนวทางการแก้ไข ผู้เข้าร่วมมีพื้นฐานความรู้ อุปกรณ์และเวลาที่จำกัดนะครับ แนวทางแก้ไขคือปรับรูปแบบกิจกรรมให้เหมาะสมและเพิ่มแบบฝึกปฏิบัตินะครับ ขอบคุณครับ